เทศบาลเมืองชะอำได้จัดมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำเปิดเผยว่า ช่วงวันหยุดยาวต้อนรับปีใหม่ ทางเทศบาลเมืองชะอำมีหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จะคอยตรวจตาตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ พร้อมเรียกผู้ประกอบการมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการให้บริการค่าบริการควบคุมโรค และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด อำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณชายหาด โดยได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจ พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้แก่นักท่องเที่ยว เพื่อป้องกันการจราจรติดขัด ตลอดแนวชายหาด หก กิโลเมตร พร้อมกำชับผู้ประกอบการริมชายหาดทุกราย ห้ามเอาเปรียบนักท่องเที่ยว พร้อมฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการทุกราย ประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ชายหาดชะอำ หากพบว่าถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่มีความเป็นธรรม สามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองชะอำ ณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบริเวณจุดชมวิวชายหาดชะอำได้เลย
ในส่วนหน่วยงานเทศบาลเมืองชะอำที่มีความดูแลรับผิดชอบในส่วนของเทศกิจนะครับในเรื่อง ความสะดวก เรื่องควบคุมการบริการของผู้ประกอบการชายหาด นะครับเราก็เน้นย้ำในช่วงของเทศกาลเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องอยู่ประจำศูนย์บริการแล้วก็อยู่มีการตรวจตาตามบริเวณจุดต่างๆ แล้วก็เรียกผู้ประกอบการ ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริการในเรื่องของค่าบริการก็ดี ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกก็ดีแล้วก็ในเรื่องของ การ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องควบคุมโรคในเรื่องของการใส่หน้ากากเรื่องการรับประทานอาหารหรือดื่มสุราอะไรก็ดีนะครับเพื่ออันนั้นก็เป็นการป้องกันในเรื่องของโรคระบาด นะครับแล้วก็ในส่วนของ การจราจร นะครับทางเทศกิจก็จะมีหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะดูแลในเรื่องของ ชายหาดในเรื่องของ รถยนต์นะครับหรือรถจักรยานยนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการติดขัดเพื่อให้ประชาชนได้ผ่านสัญจรผ่านไปมา ผมเองก็จะได้ประสานทางผู้กำกับอีกทีหนึ่ง นะครับในส่วนของกำลังทางเจ้าที่ตำรวจ ที่จะดูแลในส่วนของสี่แยกชะอำ ทางลงชายหาดชะอำแล้วก็ จัดกำลังเพิ่มเติมไปช่วยกับทางเจ้าที่เทศกิจที่ชายหาดชะอำตลอดระยะเวลาตลอดระยะทางห้ากิโลเมตรเนี่ยถือว่า ก็เป็นระยะทางที่ที่ยาวพอสมควรในส่วนของชายหาดชะอำครับ
ด้านพันตำรวจเอกวายุภักษ์วงศักดิรินทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำเปิดเผยว่าช่วงวันหยุดยาวนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำฝากถึงนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการบ้านพักพูลวิลล่าช่วงนี้มีการเปิดเมืองท่องเที่ยวมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ฉลองปีใหม่ซึ่งเป็นความสุขของประชาชนขอความร่วมมืออย่าเปิดเพลงเสียงดังรบกวนบ้านเรือนประชาชนข้างเคียงก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอย่าให้มีเรื่องยาเสพติดเมาสุราทะเลาะวิวาทซึ่งทุกๆปีที่ผ่านมามีการดื่มสุราเปิดเพลงเสียงดังซึ่งจะนำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทจนเกิดอาชญากรรมขึ้นรวมถึงการมีอาวุธปืนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายส่วนผู้ประกอบการพูลวิลล่าขอความร่วมมือช่วยคัดกรองผู้ที่เข้าใช้บริการบ้านพักไม่ควรให้เยาวชนเข้าใช้บริการเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆจะมีผลกระทบถึงผู้ประกอบการพูลวิลล่าทุกรายถ้าพบเหตุด่วนเหตุร้ายขอให้รีบแจ้งสถานีตำรวจภูธรชะอำหรือสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เร่งรีบเข้าไประงับเหตุเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงและความสูญเสียแก่ชีวิต
ทางสภ.ชะอำนะครับก็อยากจะฝากถึงในส่วนของนักท่องเที่ยว แล้วก็ส่วนของผู้ประกอบการวิลล่าพูลวิลล่าด้วยนะฮะในส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็คือว่าการมาเที่ยวนะครับเป็นเรื่องปกติช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปิดเมืองนะครับมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อฉลองปีใหม่ตรงนี้ตำรวจไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็น นานทีปีหนนะฮะเป็นความสุขของประชาชนเพียงแต่ว่าในการสังสรรค์เนี่ยก็อยากจะขอความร่วมมือก็คือหนึ่งก็คือว่าใจเขาใจเรานะครับก็อย่าไปเปิดเพลงเสียงดังให้เกิดให้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับอย่าให้มีเรื่องยาเสพติดอย่าให้มีเรื่องของเมาสุราทะเลาะวิวาทนะครับเพราะทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการดื่มสุรามีการเปิดเพลงเสียงดังซึ่งจะนำมาซึ่ง การทะเลาะวิวาทนะครับรวมถึงการมีอาวุธปืนด้วยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับแล้วจะฝากถึงในส่วนของผู้ประกอบการพูลวิลล่าเองนะครับก็ขอให้ช่วยคัดกรอง นะครับแขกหรือนักท่องเที่ยวที่มาเข้าพักด้วยนะครับว่าเป็นคนลักษณะไหนอย่างไรนะครับเพราะถ้าเกิดเหตุทุกครั้งเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆนะครับมันจะมีผลกระทบถึงผู้ประกอบการพูลวิลล่าด้วย นะครับ ก็จะฝากตรงนี้ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะฝากเรื่องของการคัดกรองแขกนิดนึงนะครับแล้วถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือมีเหตุสำคัญอะไรก็ขอให้รีบแจ้งทางสภ.ชะอำหรือสถานีตำรวจที่ท่านประกอบการอยู่นะครับเพื่อตำรวจเราจะได้เร่งไประงับรีบไประงับเหตุนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงมากกว่านี้นะครับ